และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ยอมตอบแชท เดวิด ทำไมคุณถึงไม่ตอบแชทฉัน คุณหมายความว่าไงอะฉันส่งข้อความไปหาคุณแต่คุณอ่านแล้วไม่ตอบฉัน ก็ยังไงก็ก็ผมก็ไม่ได้ตอบคุณไง โหเดวิดฉันไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนที่แย่ขนาดนี้ คุณไม่มีความรับผิดชอบมาซะเลยถ้าฉันส่งข้อความที่สำคัญไปหาคุณแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
ว่าไงแมนด้า
เออแคทเธอมาก็ดีแล้วช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ เธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าเกิดอะไรขึ้น เดวิดไม่ตอบแชทฉัน ไอ้แม่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับอาแมนดาแล้วเธอจะทำยังไงฮะถ้ามันเป็นข้อความที่สำคัญน่ะนายไม่เข้าใจเหรอ
นั่นสิฉันไม่เข้าใจเดวิดเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่อ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ใจเย็นก่อนแล้วสาวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ได้โปรดลูลูช่วยผมด้วย เธอมาก็ดีแล้ว
ไม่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 
เดวิดไม่ยอมตอบแชทฉัน นายมันผู้ชายเฮงซวย ทำไมนายถึงไม่เห็นใจความรู้สึกของคนที่ทักไปอย่างนั้นเหรอ
โอ้พระเจ้าให้ตายสิเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยโจฮัน โจฮัน ได้โปรดช่วยฉันด้วย นายต้องเข้าใจฉันสิ นายเป็นผู้ชาย นายอธิบายให้ผู้หญิงเข้าใจหน่อย
ว้าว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 ใจเย็นๆก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โจฮันคุณต้องไม่เชื่อแน่
เดวิดไม่ยอมตอบแชทอแมนด้า
นายไม่ยอมตอบแชทเธออย่างนั้นเหรอ นี่นายเป็นผู้ชายพอหรือเปล่าเนี่ย ทำไมนายถึงไม่ตอบเธอฮะ ทำไมไม่มีใครเข้าใจกูเลยวะ